Yeah. Trouble, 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 bang,
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาเล่นแบบนี้กันนะคะ ก่อนที่จะรับชมก็อย่าลืม กดไลค์3จากใครแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าใครกดแล้วพิมพ์ชื่อมาด้วยจะได้รู้ กดเลย เอาแหละ คืออะไรเนี่ย ประดับตกแต่งกู เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมหน้าเราเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย เอาหน้านี้แหละ ชุดนี้ เอาหมวกดีกว่า อยากได้หมวกทำไมไม่ได้บอกได้แล้วได้แล้ว จะเอาอันนี้หรือว่าอันนี้ ติ๊กตักติ๊กตัก เราเอาแต่สีชมพูเขาเนี่ยเอาสีเหลืองบ้างนี่ สีเหลืองก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็โดดข้าม โดดไปแล้วเจ็บจังเลย อ่ะ เอาชี่เอาชี่ วันนี้จะเพื่อนจะเพื่อน เพื่อนทำไมไม่ขึ้นอ่ะเพื่อนเพื่อนขึ้นมาดิ เพื่อนทำไมไม่ขึ้นอ่ะ เราต้องพยายาม ไปให้ถึง เกือบตกทุกคน ไอ้ไงไงไง จาจาดาดา จาจาจาดาดา ลอยขึ้นไปบนนี้เอา ตกเพื่อ เจ็บไปเยอะ ยิ่งทรมาน ไอ้กรณีที่ยากมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะเอาใหม่ก็ได้ แต่ตรงนั้นมันทำไมยากจังเลย โอ้โห โทษทีนะครับ แมปส้มก็อย่างนี้แหละเหลืองหรือส้ม ไม่รู้ คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์สั่งรอบเพื่อให้แน่ใจ ว่าคอมเมนต์ เอนไม่ต้องซีเรียสจังเลยเพื่อนไม่ต้องซีเรียส แค่สบายๆเอง อุ้ย respawn นี่จะไปเล่นชมพู ชมพูนะมันผู้หญิงนะ ชมพูนะดี ดี บีบีสตรอเบอรี่บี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  เราเล่น map ชมพูมาหลายรอบแล้วไม่เคยเล่น map ส้มเลย ว่าจะเล่นวันนี้ว่าจะเล่น map ส้มอยู่แต่ว่ามันหล่นไม่ก็เลยแบบ ซีเรียส tower สีส้มกับ tower สีชมพูจะเลือกอันไหน ฉันไม่เข้าใจหรอก กูถ่ายคลิปอยู่ด้วย เสียงเข้า ไม่ ลูกฉัน ลูกฉันทรมาน ทรมานมาหลายปีแล้วไม่ได้เปลี่ยนสักที เปลี่ยนเลือดให้เต็มเต็มแล้ว เพิ่งไปเปลี่ยนเมื่อ 2,000 ปีก่อน โอเค 2,000 ปีก่อนเรายังเป็นลิงจ๋อ วิวัฒนาชา มาเป็นคน วิวัฒนาการอีกก็เป็นช้าง อีกก็เป็นโลก อีกก็เป็นหลุมดำ นี่นี่สินะ ที่หลุมดำโอ้ จะหล่นแล้วจะถูกดูแล้วไม่นะ ว้าว้า ฉันหล่นสู่หลุมดำมาเป็นพันล้านปี ต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นโลก วิวัฒนาการของเราเกิดมาเป็นช้าง เราก็อุจจาระใส่คน เราชอบมาโหลดตรงนี้จังเลยอ่ะ ทุกคนกดไลค์ให้หน่อยและคอมเมนต์มาว่าสู้ๆ เพื่อให้กำลังใจเป็นคนไม่ให้ดูดถึงหลุมดำโอ้ยไปละ ปกติจะผ่านได้นะ ปกติจะก็ผ่านนะตอนนี้ไม่ยากเกินเนาะใช่ไม่ยากเลยผ่านได้สักที ขอบคุณที่คอมเมนต์ ใส่ใจ เฮ้ยจิน enjoy แล้ว
อ่า
จินเลือกของเขาชมเพราะว่าจินเป็นผู้ชาย
แล้ว อ่านในกล้องมินอาดูที่มินอาเป็นอะไร
เฮ้ สวัสดีชาวเมืองทั้งหลาย ฉันชื่อว่ามินอา
ในแบบอะไร
แบบอะไรอ่ะ
เป็นแคนดี้
ในหอคอยสีไหน
ก็สีชมพูอยู่แล้วสิ
ไม่ยากเลย ใช่
ทำไมเราชอบหล่นในหลุมดำจังเลย
หลุมดำมีด้วยเหรอ
มีเซ่แต่ของจินไม่แม่ หนูชอบหล่นใส่หลุมดำนั่นก็คือ พื้นนั่นเอง หนูชอบหล่นใส่พื้นตลอด มันทรมาน ในจิตใจ มันทรมานในตู้เสื้อผ้า
โอ้ยมั่ว
มันทรมานในก้น
โอ้ โห
ไม่น่าจะไปเล่นหอคอยของผู้ชาย
มีสามสี
อย่าลืมรอหนูด้วยนะ
หล่นพื้นอีกแล้ว
ริวสวัสดีริวรอหนูด้วย ขอร้องรอฉันด้วย ไม่งั้นหนูจะหล่นใส่หลุมดำไปทั้งชีวิต
เอาเลยสิ
ไม่เอาริวรอหนูหน่อย ขอร้อง จินรอหนูหน่อย
แมว
รอหนูอยู่ตรงนั้นแหละ ทำไมอ่ะ ถ้าถึงด่านยากจินไม่มีวันรอหนูใช่ไหม จินก็จะตกที่หลุมดำและหนูก็จะไม่รอจินเหมือนกัน
ไม่มีใครรอตัวเองหรอก นะ โอ้
บอกแล้วถึงด่านยาก เอาจินหล่นเหรอ
รออีกรอบ
ฉันเป็นสวรรค์ ที่เกิดอยู่ในนรก ฉันเป็นสวรรค์ที่เกิดอยู่ในนรก ฉันเป็นนรกที่เกิดอยู่ในสวรรค์เย็นสบายแต่นรก ร้อนแรงติดลบ100 องศา เฮ้ย ไปดิ หลุมต้องมาจากย่อ มันลุ้น กันว่ามันจะยากขนาดไหน
มินอาบอกยายหรือยังว่ามินอาจะนอนกับยาย
ยังเลย
เอายายขึ้นห้องแล้วนะ
ไม่นะ
บอกยายว่ามินอาอาบน้ำแล้วนะลูก นอนกับแม่กัน
เจ้าจี เจ้าจีกันกับยายมันไม่ได้ยิน คิดถึงด้านไหนแล้วอ่ะ
จะกำลังข้ามลูกบอลมาเนี่ย กำลังข้ามหัวใจดาว จะกำลังจะข้าม ไอ้
แม่ไปทำงานนะ
ท่อ
จินบอกหนูเถอะไอ้ด่านนั้นอะ ไอ้ที่มันเป็นสะพานอะบอกหนูได้ไหมอะ
เป็นสะพานเหรอ เอ้ย
บอกหนูหน่อย
จำไม่ค่อยได้หรอกนะมันมีสีอะไรบ้างจำไม่ได้เอ้ย
เซ็งไหมล่ะ
ทำไมฉันชอบโดนตลอดเลย
มันก็อย่างนี้แหละอย่าไปซีเรียสมากเลยเพื่อน
ตกมาอีกด่านหนึ่งไม่ใช่ว่าตกหลุมดำสักหน่อย แต่น้ำถ่วงนี่ไม่อยากมี
หนูอยากลอยได้จังเลยจะได้ลอยไปถึงเส้นชัย
ถ้าเราได้นั่นก็มีแต่แอดมินนั่นแหละ
ไม่นะฉันอยากลอยไม่แฟร์
ต่างก็คือ ชมพู เขียวแล้วก็ตรงกลาง
ชมพูเขียวตรงกลางรับทราบ จินอย่าหลอกหนูนะ
ไม่หรอก
ถ้าจินหลอกนะ โอ๊ยเธอก็ซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นน่ะ ตรงนี้แหละชอบหล่น ฉันจะไม่หล่นแล้วฉันจะไม่หล่นแล้วฉันจะไม่หล่นแล้วขอร้องเธอห้ามหล่น
จินกำลังกระโดดอยู่บนหัวหมี
ผ่านมา ได้ หมี โคล่า
ว่าพริก
ชมพู
โอ้อีกไม่นานจินคง
เขียว ตรงกลาง
เย้ย จินใช้วิธีคลิกเฉดมันง่ายมากเลยอ่ะ
กลิเชตคืออะไรอ่ะ
ลอดผ่านรู วิธีที่คนปกติไม่สามารถทำได้ เฮ้ย
ฉันก็คนปกตินะ
ใช่ แต่ว่าบางครั้งฉันก็ทำคลิกเช็ดได้
อ๋อมันต้องตามจุดสีขาวไง ทำไมฉันไม่คิดแต่แรกนะเนี่ย หนูกระโดดอยู่บนเค้กแสนนุ่มนวล
เค้กหรือว่าคัพเค้กเหรอ
เค้กต่างหาก ห้ามหล่นนะขอร้องห้ามหล่น ห้าหล่น
อ๋อเจอเค้กแล้วสีชมพูใช่ไหม
ใช่ จินถึงด่านไหนแล้วอ่ะ
กระโดดอยู่บน ท่อนปีนน่ะ คราวนี้ เอ้ย ไม่นะ จินตอกน้ำดำ
หนูบอกแล้วจินตกหลุมดำ แปลว่าตกพื้นใช่ไหม จินตกหลุมดำแล้ว ไม่นะ จินตกหลุมดำแล้ว จะออกก็ออกนะ เพราะหนูก็ตกพื้นเหมือนกัน
จินเล่นแบบไหนดี
จินออกแล้วเหรอ
จินเล่นก้าวหน้าคืนดีกว่า
สำหรับแมปนี้สำหรับ
เผื่อมีคน
แมปนี้ก็จบแล้วนะคะโอ้ยสั่นกล้องไปมาเดี๋ยวเวียนหัว ขอโทษค่ะ
ไปเข้าแล้ว
ถ้า ชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะและคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์ว่าไม่รู้อะ คอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้
ทำเป็นว่าหัวใจ แล้วก็พุดดิ้ง
คอมเมนต์ว่าอีโมจิ ผุบโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ